อืมพ่ออะไรอีหล่ะ พวกตัวกินโลดบานนี่อีหยังนั่น
ไก่ทอดครับ
เอามาเอาเทลงนี้ พอพอ เอาไปให้ข้าเจ้ากินโลด
ครับ
โอ้ยร้อนแซ่บแซ่บ ร้อนแซ่บแซ่บ
หาเก็บผักกระโดดมัน บอกเปา เปา มึงเก็บผักกระเดามาแน่อยู่หันน่ะ หาเก็บผักกระเดาก็ไม่ยก ต้นกระเดาอยู่หันน่ะเก็บมากินแน่
มันเก่งจังวะ
ถูกป้าดาน ล้างมือ
โอ้ยพี่พัดวิ่งคนเร็วโอ้โห
ขอขันเขาต้องอยู่ก่อน เอาไปไว้กับล้างมือ
โยมมันอยู่ปะเนาะ เหงื่อแตกเด้อ
เอาไปล้างมือ เอาสูบน้ำ
น้ำอ๋อ
สูบน้ำสูบน้ำ
อ๋อ
อย่าไปเอาลง
นี่เหรอ
ขึ้นอ่ะเกาะไว้ปล่อย
นี่เหรอ
เอาสูบ อืมเห็นบ่เอาเดี๋ยว พอก่อนพอก่อน
อุ้ย
คนไฮเทค
เพิ่งเคยใช้อ่ะ
นี่แหละเมื่อก่อนครูบาก็สูบน้ำแบบนี้แหละอ่ะ เอา
พี่ผมอยากลองบ้างจัง
สูบ สูบให้มันเต็มแล้วก็หิ้วไปนะ
ครับผม
แล้วค่อยเอามาคืนเขา
ใครครับเนี่ย บ้านอะไรไม่รู้ครับพวก
เห็นไหม
กั้นภูกับพัดหิ้วคนละข้างเด้อ
ใครอยากกล้ามขึ้นไหม
ใหญ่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 
เน้นเน้นไม่ต้องขึ้นไปเล่นหรอกอยู่ข้างล่างก็พอ
ลองว่า
เร็วเด้อ ครูบาไปก่อนเด้อ
เบิ่งก็หิวมากเลยต่อเบิ่งก็สูบแล้วก็ต้องมาไทยเข้า
คนปวดอ่ะมันก็ขึ้นไฟอ่ะคุณแม่
เออก็อย่าไปยืนอยู่ตรงนั้นสิ ก็หลบสิ
นี่ล้างมือ
เอาเอาให้เต็มก่อนรีบโยกให้มันเต็ม
เฮ้ยใครก็ได้จับเลย
โยกให้มันเต็ม
จับเลย
เอาฟ้าฟ้าโยกฟ้าฟ้าโยกเลยมันพุ่งเลย บรรยากาศเถียงนาหน่อย โอ้เปกับขาด
โอเคพอแล้วเต็มแล้วแต่แล้ว
เอ็ม
โฟกัสผักชีวอนหน่อยได้ไหม พี่จะยกไปพี่จะยกไป
เฮ้ยทุกคนไอ้เบิร์ดไอ้สตาร์นั่งอยู่ตรงนี้มามามาผมทำเองผมทำเอง ผมทำเองไอ้เยี่ยมโอ้ย
พอแล้ว มันล่นแล้วไอ้เบา เสาเสา
เอาไปช่วยคนอื่นแล้วไง
เสาเลย
เล่นเล่นอย่าเล่นพ่อพ่ออย่าเล่นนะหนู
มาล้างมือแน่ มาเลยมาล้างมือแน่เฮ้ยปล่อยดิผมจะลองทำปากโอ้ย
นะบนนี้ก็มี
ไม่ใช่พี่มันต้องทำแบบนี้ เนี่ย
บาล้างมือด้วย
เออขอลอง
เอาโยกโยก
ขอทำอโยกโยกเองขอประกาศขอลองทำหน่อยดียังไม่ได้ทำ
ระวังมันหนีบมือกันนะ เอาเอาให้ทงเทงทำด้วย เอาให้ทงเทงทำด้วย
เนี่ยมันบ่เคยเห็นด้วยนี่เนาะ
โม
เห็นบ่
ผู้บากับบ่ค่อยได้เห็นนึงสิ
ผมโอ้ยผมเนี่ยหน่อยใครอยู่ผมยังยังท่านอยู่เลยครู่บา
เฮ้ยเปียก
ครู่บาขนาดสิท่านอยู่มั้ง
ทันอยู่ทันอยู่
ทำเพื่อนทำไม อยู่ทำเบาๆหน่อย น้ำ
<laughs> มวนเดี๋ยวบ้านอย่าขยับออกสิ
เร็ว
นีโน่ก็อย่าไปอยู่ข้างหน้าสิหนู
ก็จะเอาเนี่ย เอาคอยนะ
เอาล่างเสร็จแล้วก็ไป
เปิดก่อนได้บูด
มา
ผมเปียกเลย
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยที่เป่า
บรรยากาศสมัย
ย้อนกลับไปสักยี่สิบหรือสามสิบปีนะบรรยากาศแบบนี้
ประมาณสักยี่สิบปีขึ้นนะผู้บ่าวประมาณ
เออ
ยี่สิบต้นๆนะยี่สิบ
แมน
ยังระบาดเลย
หาอยากระวังรถเด้อ เพิ่นขับรถเพิ่นคือเลียขาดคัก
คือขี่สิ่งเหรอวะ
<laughs>
ผู้ใดขับว่าพี่ซีบ่
จังหวะเด้อ พระอาจารย์ชวนมากินข้าวปลาเนาะ
เฮ้ยขับรถเร็วเถอะวะ
เดินตามสามเณรโฟกัส
พาเนนไปเล่น ทุ่งติแอด วันนี้อาจารย์มาฉันข้าวป่าครับวันนี้
สามเณรหมูตอน
พอดีมีญาติโยมญาติธรรมครับเป็น ญาติพี่น้องของอาจารย์นะครับเขามาถวายจังหันด้วยนะครับ ถวายเพลเนาะเออ เอาให้ดีเรื่องหุ่มขาดไฟ
ผู้ใด ลุงสีบ่ครับอ่ะ
ทุกคนลุงจะสีครับ
โอ้บรรยากาศกินข้าวกินข้าว
เอาเกิดมาก่อนลุง
เอ้ยลุงจะสี
ป่าเนาะกินข้าวทุ่งนา
แจ๊
เออเออ
เป็นเป็นแห้งๆใส่น้ำเลยลูก
ไอ้ลุงจะสีอยากฆ่าคน
ทำไม
ลุงจะสีอยากฆ่าคนรับไม่ได้เครื่องมันแรงนะครับ
เมื่อกี้แบบ ยังอัดแนนอยู่
เอาไกลไหมอีก ฮะเออหนูเปลี่ยนตรงนั้นเลย
ลุงจะสีครับ ทำขนาดนี้เอ่อระวังเอ่อ
อะไรนะ
ไปเนนไปนั่งตรงนู้นเนนเฉพาะเนน
เฮ้ย
เข้าทุ่งเข้าป่า
คนเคยลำบากมันระบนมาอีกเป้า ชีวิตไม่ได้เกิดมากองเงินกองทองเนาะ
บรรยากาศในพี่สีก็อยู่แต่ในกรุงเทพเนาะ
ไม่ได้อยู่มาสิบเก้าปีแล้ว
ตอนนี้มาจ้างบ้านนี่
อืม มีไลฟ์สดใช่ไหมเนี่ย มีสัญญาณไหม
เดี๋ยวจะให้เนนให้พร
ยกไปถวายครูบาถืออย่างนี้นะลูก
หมกปลาอ่ะ พ่ออะไรอีหล่ะ พวกตัวกินรอดบานนี่ที่ยังนั่น เอามาเอาเทศลงนี้ พ่อพ่อ เอาไปให้ข้าเจ้ากินรถ
ครับ
หลายแล้ว ใส่นี่
ได้เลย
เอาเลยมูเจ้าบ้านนี่
ข้าวเหนียว
ยังลาบหมูบ่เนี่ย
ลาบลาบหมู
ลาบหมูมาเนี่ยเฮามักอยู่
ลาบหมูมานี่
เขาพ่อกันบ่ล่ะ
พ่อพ่อเขาหลาย
เอากินกิน
อ่ะ
เอาปลาครับเอาปลาครับ
โอ้ยร้อนแซ่บแซ่บ ร้อนแซ่บแซ่บ
โอ้เจ้าของเถียงมาพอดีเลย เอาว่าเป็นเอา ห้าร้อย <laughs> ยิ้มเลย เชิญเชิญครูบาอาจารย์มาจากไหน มาจากไหนคะเลยแหละ
เนี่ยมาแก่เลย เอาเงินห้าร้อย เอาขวดหน่อยพ่อด้วยขวดใหญ่มันถึงเมา
บุญก็ดีดีบุญปลาก็ดี
บุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮาไปเลย จะยกบริการตะมูแบบไม่ได้กินไม่ได้กิน
ยิ้มไหมครับอาจารย์
แต่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่
มันไม่เคย
เออเออ พี่พงพี่ปอโดนหมดอ่ะ
ไม่เคยมาแบบนี้
โดนหมดอันนี้หลังหลังหลังได้หลัง
ถ้าเราเลือกบรรยากาศได้มอง
มีใครบ้างพ่ออินดี้ไล่ชื่อหน่อย
โอ้โหมีนี่ยมปอหมอฟ้าแล้วก็ คุณอะไรนะนักร้องผู้หญิงเนี่ย
นิฐาธิดา
เออคณิษฐาแล้วก็ ยมเอิร์ธนะครับ อินฟูของวาน้ำประอิน
พ่อสุสี
คุณพ่อชูศรีเชิญยิ้มนะคุณแม่หมอฟ้าด้วย
ติดใจได้มาที่นี่
อ่าก็มากินข้าวป่ากันเนาะ เป็นบรรยากาศ
แยกย้ายเลยนะ ใครจะไปไหนก็ไปแบบนี้
พี่เอิร์ธนี่มือแข็งมา
เออเขามวนเนาะเขามีความสุขเนาะ
อ่าอันนี้ก็ได้อยู่
เราก็มีความ
บรรยากาศบรรยากาศ ประสบการณ์หาซื้อไม่ได้ครับ
เพราะเรา ชอบทำอะไรแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เราได้ได้ชิมรสชาตินะ ได้ชิมรสชาติบางสิ่งบางอย่าง ความเป็น ชนบทความเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค ความเป็นธรรมชาติ
แถวอีสานกล้าเฮ็ดเด้อย่างนั้นก็หนี ที่หนีตัว
เนี่ยครับ
เมื่อตรักษาภาพพจน์
ภาพลักษณ์เป็น เงินเบอร์เบอร์
คอยบริสุทธิ์เลย
นี่ทีก็เลยไม่ค่อยได้เห็นความเป็นจริงเนาะ
เปิดเผยความจริงเขาเห็น ทุกๆมิติ
ธรรมชาติดี
ให้เขาเห็นทุกๆมิติ
ดินแดนอีสานเนาะจังหวัดอุบลราชธานี
เอาปวดขี่อยู่ท่านไปก่อนไป
ไปกันสนุกไปกันเอง
คณะ
เป่า
ถอยรถได้ไหม
จะจะเอ้ยจะแซงจะแซงไปแล้วจะแซงไปแล้ว
ปวดท้ายมันมา
ไม่รู้ละจะแซง
ไปก่อน
ขี้จะแตกหรือยังไงไม่รู้ละ
ผมแลแลโฮมนี่ไว้พระอาจารย์ตอนแรกสองทางของว่าโฮมใหม่ใหญ่นี่มันก็เลย
มันก็ย่อมนี่เนาะ
ครับ มันก็ดีแล้วมัน
โอเคแล้ว
ทุ่งบรรยากาศทุ่งหน้าที่มันมีผัก
ไป ยาวเลย